ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผม ก็มาพบกับผมเปา TWS นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมของ Garena Free Fire อีกแล้วตามเคยนะครับผมอ่านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมในเกมของ Garena Free Fire นะครับผมเราก็จะ เข้ามา ทำการพูดถึงนะครับในส่วนของ กิจกรรมใหม่กันดีกว่าในเกมของ Free Fire นะครับมานะครับ ก็สำหรับกิจกรรมแรกเลยนะครับผมที่ผมจะเข้ามาทำการพูดนะครับผมในคลิปนี้นะครับนั่นคือกิจกรรมนี้ผมกิจกรรมของ The Infinity นะครับ of Feeling นั่นเองนะครับผมมานะครับ ก็ สามารถรายละเอียดของกิจกรรมนี้นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ คือว่าจะให้เรานะครับเลือกของสองชิ้นนะครับผมที่ท่านไม่ต้องการออกจากตู้ของรางวัลนะครับผมแล้วก็ให้เรานะครับเข้ามาหมุนกระดานนะครับผมเพื่อลุ้นรับของรางวัลใหญ่นะครับ โดยการันตีว่าข้าจะได้รับของรางวัลใหญ่แน่นอนนะครับ ในการสุ่มเพียงแปดครั้งนะครับ แล้วก็สามารถกดรับรางวัลพิเศษได้เมื่อหมุนครบสามรอบนะครับสามครั้งห้าครั้งนะครับผมแปดครั้งนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถ้าหากพบปัญหานะครับผมหรือว่ามีข้อสงสัยนะครับ เราสามารถติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับผมอ่านะครับ ก็สำหรับระยะเวลากิจกรรมนี้นะครับผมก็ตั้งแต่วันที่ สิบสอง มิถุนายนนะครับ ไปจนถึงวันที่ สิบแปด มิถุนายนเลยนะครับผมในส่วนของระยะเวลากิจกรรมนะครับนี่อ่านะครับ โอเคผมในเราก็เข้ามาเลือกสองสิ่งนะครับผมที่เราไม่อยากได้มากที่สุดนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับที่ผมไม่อยากได้นะครับ ผมขอเป็นในส่วนของนี่ละกันนะผม กล่องสุ่ม skin ปืนนะครับผมไม่กล่องสุ่ม skin ปืนผมว่ามันก็น่าสนใจอยู่นะ ใช่ไหม ผมว่านี่ดีกว่าครับหนึ่งชิ้นนะครับผมที่เราไม่เอานะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งชิ้นนะครับผมที่เราไม่เอานะครับอีกหนึ่งชิ้นเอาอะไรดี อ่ะนี่ละกันเรียก airdrop ละกันนะครับสองชิ้นนี้ที่เราไม่อยากได้ละกันนะครับ เราไม่เอาสองชิ้นนี้นะครับ ให้เรากดเลยและในการหมุนรอบแรกนะครับ เราจะเสียเก้า diamond ในการหมุนรอบแรกนะครับ จับไปให้ผมมาดูกันนะครับ ว่าได้รับอะไรนะครับเก้า diamond นะผมปุ๊บ อ่าได้มาเป็น airbot นะครับผมนี่ครับ คนตายโลกไม่จำนั่นเองนะครับ นี่คือ airbot นะครับผมที่ เราได้รับมานั่นเองนะครับผมมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะผมว่ารอบที่สองนะครับ เราจะได้รับอะไรนะครับผมในการหมุนรอบที่สองนะครับ ก็จะเสีย diamond มากขึ้นใหม่นะ จากเก้า diamond เป็นสี่สิบเก้า diamond นะครับมาจากต่อแล้วกัน สี่สิบเก้า diamond นะครับผมเราได้รับมาเป็น อ่านะครับเป็นคูปอง Diamond Royale นะครับผมเดือนมิถุนายนนั่นเองนะครับผมอ่านี่ผมจำนวนหนึ่งใบนะที่เราได้รับมานะครับ รอบถัดไปนะครับจะเสีย เก้าสิบเก้า diamond นะครับผมในการที่เราจะเข้ามาหมุนเนาะแล้วเราก็จะไม่มีโอกาสได้ของรางวัลซ้ำนั่นเองนะครับพูดง่ายๆคือ เราได้แล้วคือได้เลยนะ มาอีกรอบนึงแล้วกัน เก้าสิบเก้า diamond นะครับปุ๊บ การรับอะไรครับ จากการรับอะไรครับผมอ่ามาเป็นกล่องสุ่ม skin ปืนฟาร์มานั่นเองนะครับหมุนครบสามรอบนะครับก็ สามารถรับรางวัลพิเศษได้นะครับนี่อ่านะหมุนครบห้ารอบก็จะเป็นรางวัลพิเศษนะครับนี่อ่านะครับ ซึ่งพวกนี้นะผมเราจะก็หมุนให้ครบแปดรอบนะเราจึงจะมีโอกาสได้ไปขาวอนแล้วกับผมหมุนแค่ สามรอบพอแล้วกันนะให้ดูว่าเป็นแนวทางนะครับว่าภายในนะครับเราจะมีโอกาส drop ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับในส่วนของ skin ใหม่นะซึ่ง skin ใหม่เขาที่ผมดูคือมันเป็นแบบเพย์บอยนะใช่ไหมมาเป็นแบบเพย์บอยนะครับผมแล้วก็โอกาส drop ได้มาก็ค่อนข้างยากนะครับผมไม่ใช่ง่ายแน่ๆนะใครดูดีจริงๆนะครับผมจีจะมีโอกาสหมุนได้รอบเดียวมีนะบางคนนะหมุนแค่เก้า diamond นะครับก็ได้รับมาเลย skin rare ถาวรนะครับมีเหมือนกันนะหมุนรอบเดียวนะครับแต่บางคนดวงไม่ค่อยดีนะครับก็จะหมุนไปประมาณสองรอบสามรอบสี่รอบห้ารอบหกรอบไปนะครับผมก็ได้มาเช่นเดียวกันนะครับซึ่ง ผมว่าถ้าเราหมุนรอบขับไปสีผมจะได้รับนะครับน่าจะเป็น skin กระคานะใช่ไหมอ่านะครับพวกนี้น่าจะเป็น skin กระเป๋าไหมใช่ไหมมานี่กีก้านี่กระเป๋าแน่เลยส่วนนี้เป็น airboard เนาะ ใช่ไหมครับน่าจะเป็นสเก็ตบอร์ดและ airboard เหมือนกันนะครับนี่อ่านะครับแล้วก็มี ice wall ด้วย ice wall ใหม่ นี่ ice wall ใหม่เข้ามาในเกมด้วยนะแล้วก็มี skin แบบขาวอลเนาะ โอ จี เนี่ยนะครับเป็นเพย์บอยเนาะในส่วนนี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับที่เราหมุนให้ดูเนาะเก้า diamond สี่สิบเก้า diamond แล้วก็เก้าสิบเก้า diamond แล้วกันนะครับหมุนให้ดูแค่ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับผมเอาแค่นี้พอก่อนนะในส่วนของกิจกรรมนี้ก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับในส่วนของกิจกรรม The Infinity of Feeling นะครับผมฝากไปด้วย นะครับผมก็สามารถเข้ามาสุ่มกันได้นะสำหรับใครที่คิดว่าตัวเองดวงดีแล้วอยากได้ skin ice wall ใหม่อยากได้ skin เพย์บอยนะครับก็มาสุ่มได้นะครับ โอเคครับผมมีอีกไหมกิจกรรมครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อเลยนะครับผมมานะครับนะ อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับผมในตอนนี้นะครับคือกิจกรรมกบปลาขาร้อนนั่นเองนะครับซึ่งกิจกรรมนี้นะครับผมผมก็เคยพูดไปไปที่เรียบร้อยเนาะในส่วนนี้นะครับผมใช่ไหมเราพูดไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นกิจกรรมที่ให้เรานะครับเข้ามาทำการนะครับกบปลานะครับผมนี่ครับซึ่ง ในการกบปลาหนึ่งครั้งนะครับผมเราจะเสียยี่สิบเก้า diamond ในการกบปลานะแบบนี้นะครับยี่สิบเก้า diamond นะครับซึ่งเขาจะปลดล็อกให้เราทีละด่านนะอย่าใช้ด่านที่หนึ่งนะครับขอระวังที่เราจะได้รับนะครับผมเราก็จะได้รับหนึ่งในสี่อย่างนี้แน่นอนนะครับผมเราสมมุติว่าผมหมุนไปเรียบร้อยนะครับผมได้รับมาเป็นนะครับเป็น คูปอง diamond royale ใช่ไหมครับแล้วก็เป็นหน้าร้อนแล้วก็ sunny summer ใช่ไหมครับที่ผมได้รับมานะในนี้ใช่ไหมเราก็จะสามารถได้รับอีกที่อีกหนึ่งชิ้นในของที่เรายังไม่ได้รับมานั่นเองนะครับหลังจากที่เราเปิดหมุนครบเรียบร้อยนะผมได้ครบคัสสี่ชิ้นนี้แล้วนะครับเราก็จะปลดล็อกดักที่สองนะดักที่สองก็เช่นเดียวกันเลยนะครับผมก็ให้เรามาคิดสุ่มนะอ่านะครับคิดสุ่มราคาจะเข้ากันนะครับผมยี่สิบเก้า diamond สมมุติยี่สิบเก้า diamond ใช่ไหมครับรอบสองก็ยี่สิบเก้า diamond ต่อเนื่องสี่คันนะครับก็จะปลดล็อกดักที่สามนะครับแล้วก็ดักที่สี่นั่นเองนะครับผมอ่าก็คือค่อยๆปลดล็อกขึ้นไปเรื่อยๆนะในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้นะกิจกรรมนี้นะครับผมก็คือ มากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีโอกาสได้รับมาเป็น skin แฟชั่นนี้นะครับผมอ่ะนะครับไปไหนก็มาเนาะมาเอาอีกรอบนึงแล้วกันครับยี่สิบเก้า diamond ผมมาดูกันว่าจะได้รับอะไรนะครับแล้วกบปลานะครับเสียยี่สิบเก้า diamond นะครับได้รับมาเป็น คูปอง diamond royale ไหมไม่ใช่นะครับได้มาเป็นกอสุ่ม skin อาวุธนะชาร์จนะครับผมนี่ครับ อ่านะครับได้รับของมาเรียบร้อยผมเดี๋ยวมันก็เปิดอีกรอบหนึ่ง กล่าวว่าสำหรับใครนะครับผมที่อยากได้รับสิบเปิดฟรีๆนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งอยากได้สิบแบบเปิดฟรีๆนะครับเพียงแค่เรานะครับเข้ามาเติมเกมนะผม Free Fire นะด้วยแอปพลิเคชัน AirPay นะครับนี่เติมเกม Free Fire ด้วยแอปพลิเคชัน AirPay นะครับผมเราสามารถเข้ามารับก็ได้นะครับผมในส่วนนี้กิจกรรมนี้ นะครับผมเข้ามากดปลาได้ฟรีหนึ่งรอบเกาะกาเกินหนึ่งคันนะครับผมหนึ่งสมมติคุณเติมก็สูงสุดสี่ครั้งใช่ไหมคุณเติมสี่ครั้งเลยนะครับคุณก็จะกดปลาฟรีสี่รอบมาอะไรประมาณนี้นะก็สามารถเข้ามาเติมเกมแล้วก็มากดปลาฟรีกันได้นะครับผมเฉพาะผู้ที่เติมเกมผ่าน AirPay เท่านั้นนะครับเติมเกมผ่าน Google Play นะครับหรือว่าเติมเกมผ่านบาการีนาครับจะไม่สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้นะครับนอกจากว่าเติมเกมผ่าน AirPay เท่านั้น นะครับผมในส่วนของกิจกรรมนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกิจกรรม Summer เนาะในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับผมก็มีโปรโมชั่นอยู่นะในส่วนของการเติมเพชร AirPay นะครับผมเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน นะครับผมมานะครับก็มาดูกันอีกหนึ่งอย่างนะในส่วนของกิจกรรมนะครับคือกิจกรรมนี้ผมเสิร์ฟความหวานนะครับกว่าโคเคนนั่นเองนะครับผมนี่อ่านะครับ นี่กิจกรรมเสิร์ฟความหวานกว่าโคเคนนะครับก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมก็จะมีระยะเวลากิจกรรมก็ตั้งแต่วันที่สิบมิถุนายนนะครับผมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนนะครับผมก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับจะเป็นกิจกรรมของสายฟรีนะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับจะเป็นกิจกรรมของสายฟรีนะครับที่สามารถเล่นได้ทั้งสายฟรีแล้วก็ เล่นได้ทั้งสายเติมเลยนะครับผมในส่วนของกิจกรรมนี้หลังจากที่เรานะครับเข้ามาทำการกดรับโทเค็นเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับจากการที่เรา login หนึ่งวันนะครับ kill ศัตรูสามคนหกคนนะครับสิบสองคนในหนึ่งวันให้ครบใช่ไหมครับก็เดี๋ยวได้รับโทเค็นมาเป็นโทเค็นสครีมเนาะ สะสมให้ครบนะครับวันหนึ่งนะครับคุณจะได้รับสูงสุดคือสี่โทเค็นนะหลังจากที่คุณนะครับ สะสมได้ครบแล้วใช่ไหมครับคุณก็สามารถเข้ามาแลกได้นะผมในนี้ผมนี่ครับปาร์ตี้ไอศครีมคาเฟ่นะก็คือกิจกรรมเดียวกันนั่นแหละนะครับนี่ฮะนะครับแล้วก็ให้คุณนะครับมาคลิกคำว่าหมุนนั่นเองนะครับนี่อ่าในการหมุนนะคลิกคำว่าหมุนนะครับคลิกไปเลยครับผมนี่ครับนะนะครับมาดูกันนะครับว่าการรับอะไรครับ นี่ได้มาเป็นคนปกตินั่นเองนะครับแล้วก็ในการหมุนอีกรอบหนึ่งนะจะเสียสองโทเค็นในการหมุนเนาะอ่ารอบแรกนะครับรอบแรกนะจะเสียแค่หนึ่งโทเค็นนะครับพอหมุนไปประมาณคือระยะหนึ่งจุดจุดหนึ่งนะครับผมสามรอบสี่รอบแล้วนะครับจะเพิ่มขึ้นเป็นสองโทเค็นในการหมุนนั่นเองนะครับนี่อ่านะครับ ตอนนี้นะครับผมเราก็โคเคนเราเหลือแค่หนึ่งอันนะครับผมนี่ครับและหลังจากที่เรานะครับเข้ามาทำการหมุนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ครับหมุนครบตามที่เขากำหนดเนาะก็สามารถเข้ามารับของรางวัลได้นะครับผมในส่วนนี้ครับหมุนครบสี่รอบนะปลดล็อกสี่ช่องใช่ไหมครับรับไปเลยนะครับเป็นคลายร้อน ปลดล็อกครบแปดช่องนะครับผมรับไปเลยนะครับกับงานซัมเมอร์นะครับแล้วก็ ปลดล็อกครบสิบสองช่องนะครับผมรับไปเลยนะครับกระเป๋ามะพร้าวปริศนานั่นเองนะแบบฟรีๆนะครับอ่านะครับน่าสนใจไหม นะครับผมแล้วก็ในส่วนนี้นะผมมาดูกันได้นะ ในส่วนนี้นะครับคือให้เราเลือกโคนรสชาติและคอปปี้นะครับผมเพื่อทำไอศครีมของเราเองนะครับนี่มาสมมติว่าผมเอาแบบนี้ นะเอาโคนแบบธรรมดา basic เลยแล้วกัน อ่าไม่เอาดิเอาโคนแบบนี้เลยดีกว่าครับนี่แล้วก็แบบนี้แล้วกันนะเอาแบบอันแรกดีกว่าครับนี่นะครับ แล้วก็นี่ด้วยเอามาคำครับผม คือไอศกรีมของคุณเป็นคนรักสนุกและชอบไปนาปาร์ตี้นะครับคุณอยากพบปะกับผู้คนใหม่ๆอยู่เสมอครับอันนี้ก็จะเป็นคำคมเกี่ยวกับเรานั่นเองนะที่เราเลือกมาคำเนาะในส่วนนี้ก็สามารถเข้ามาอ่านกันได้ แต่ก็ผมเป็นคำคมเล็กๆน้อยๆนะของทางเกม Free Fire นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับในส่วนของปาร์ตี้ไอศกรีมคาเฟ่นะครับแล้วก็นี่ครับผมเสริมภาวะเกาะโคเคนนะคือกิจกรรมเดียวกันนะครับผมอ่าในส่วนนี้ นะครับผมแล้วก็ยังมีลำระบำเซาเกาะเนาะในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับผมก็ได้เกิดนำพูดไปเรียบร้อยแล้วในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมก็ไม่เอามาโฟกัสที่กิจกรรมนี้นะครับ นี่อ่าเรียบร้อยผม ได้มาแล้ว skin ระเบิดนะครับ อ่านะครับจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับมีโหมดใหม่เข้ามานะโหมดคนขั้นนะครับสิบสองคือสิบห้ามิถุนายนและในส่วนของโหมดคนขั้นโหมดนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยเข้ามาทำคลิปอีกคลิปหนึ่งแยกออกไปกระหาแล้วกันเพราะโหมดคนขั้นนะครับในการที่เราเข้ามาเล่นนะครับเราจะก็ใช้ระยะเวลาในการเล่นพอสมควรนะครับผมก็ขอให้อยู่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมอ่ะนะครับผมก็เป็นว่าค่ะเพื่อนๆนะครับผมชอบคลิปนี้กับผมนะครับในการที่ผมได้เข้ามาแนะนำทำการอัปเดตเกี่ยวกับกิจกรรมใหม่ภายในเกมของ Garena Free Fire นะครับผมก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่เข้ามาใหม่นะครับก็ฝากกด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมเช่นเดียวกันนะครับ แล้วเรานะครับผมก็ค่อยมาพบกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้านะครับผมแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ ผมเปา TWS นะครับผมก็ จะต้องขออนุญาตลาเพื่อนกันละคนนะครับจบ คลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายกับเพื่อนๆสวัสดีครับ